สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องวันล้านวิวนะคะ วันนี้ฝน ตกหนักมากเลยนะคะ ก็มาชมบอนสีที่ ช่องวันดูแลเอาไว้นะคะ ก็มีหลายต้นอยู่นะคะ ช่วงนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ ก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางทีก็กลายเป็นรากเน่าโคนเน่าก็เป็นนะคะ แต่ว่าเนี่ยจะให้ชมวันนี้แต่ละต้นนะคะ ที่กุหลาบแดงหรือว่าช่องวันล้านวิวกู้มานะคะ ต้นนี้แตกหน่อกลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ แทงหน่อขึ้นมาเพียบเลยนะคะ ต้นนี้นะคะ ปกติก่อนหน้านี้ใบไหม้หมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใบไหม้หมดเลยนะคะ ตอนนี้กลับมาสวยแล้วนะคะ แต่วันนี้นะคะ อ่า เทคนิคที่จะทำให้บอนสีของทุกคนกลับมาสวยปิ๊งเหมือนเดิม เคล็ดลับ จะแนะนำนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่เลี้ยงบอนสีไว้กลางแจ้งนะคะ ทำให้บอนสีเป็นโรคใบไหม้ได้นะคะ ใบไหม้ อ่า แล้วก็ ขอบใบไหม้แล้วก็คือไม่ค่อยจะแทงหน่ออะไรเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนแก้ปัญหาแบบนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าต้นนี้นะคะ เนี่ยก่อน ก่อน ก่อนที่จะทำก็อยู่แบบนี้นะคะ แต่ตอนนี้ใบใหม่ที่ทำแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นใบ ใบที่สวยมากแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เริ่มสวยแล้วนะคะ ใบที่ใหม่ออกมาเนี่ย เริ่มสวยแล้ว และที่ช่องวันทำก็ไม่มีอะไรมากมายเลยนะคะ เราแค่นำบอนสีนะคะ เข้ามาไว้ในร่ม บอนสีที่อยู่กลางแดดนะคะ ทุกคนอยู่กลางแจ้งแล้วก็โดนแดดจัดนะคะทำให้โรคเป็นโรคใบไหม้นะคะ ทุกคนสังเกตเลยว่าจะเป็นใบขอบใบนี้ไหม้แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆยกเข้ามาในร่ม พอยกเข้าไว้ในร่มเสร็จนะคะ มี แค่สิ่งนี้เองนะคะ ทุกคนเอาไปโรยนะคะ โรยแล้วก็พรวนดินนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำอย่างไรนะคะ และนี่ค่ะ แค่สิ่งนี้นะคะ อันนี้คือเปลือกไข่ที่บดละเอียดนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้คือขยำเอาไว้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้ละเอียดนะคะ เราตำให้ละเอียดเลยนะคะ ตำให้ละเอียดให้ได้แบบนี้นะคะ เนี่ย ตำให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เปลือกไข่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ทุกคนพอได้เปลือกไข่ที่ละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็สามารถที่จะนำสิ่งนี้ผสมรวมกันได้นะคะ คือผงชูรสนะคะ ผงชูรสที่เรามีอยู่ในครัวนี่แหละค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชา แบบนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วทุกคนก็ ผสมเข้าด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ผสมเข้าด้วยกันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เองนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แค่สองอย่างนี้นะคะ แล้วนำไปโรยต้นบอนสีกันค่ะ และนี่ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาโรยกันนะคะ เวลาเราโรยนะคะ วิธีการก็คือไม่ต้องเยอะนะคะ เนี่ยสำหรับต้นนี้นะคะ เราก็โรยแบบนี้นะคะ ไม่ต้องมากมายนะคะ เพราะว่า อ่า ที่นี่ฝนตกอยู่นะคะ เราโรยช่วงกลางฝน หรือถ้าทุกคนนะคะ ฝนไม่ตก เพื่อนๆโรยเสร็จก็อย่าลืมที่จะรดน้ำกันนะคะ เนี่ย ก็โรยแบบนี้นะคะ ให้รอบเลยนะคะ ต่อเนี่ยค่ะ โรยลงไป เนี่ย ทุกกอเลยนะคะ ที่เราอยากจะให้เขาแตกหน่อนะคะ เนี่ยค่ะ ก็โรยไปแบบนี้นะคะ ทุกต้นเลยนะคะ ที่เราอยากจะให้เขาแตกหน่อออกมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำตามนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็รดน้ำนะคะ รดน้ำตามนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ อ่า เปลือกไข่นะคะ กับผงชูรสเนี่ยละลาย ให้ดูดซึมลงไปในน้ำได้นะคะ และเปลือกไข่ก็สามารถที่จะกัน อ่า มดแมลงนะคะ หลาย หลายอย่างนะคะ ที่จะทำให้บอนของเราเนี่ย เนี่ยปกป้องได้เยอะเลยนะคะ นะคะ นะคะ ก็รดทุกต้นเลยนะคะ รดทุกต้นเลยถ้าเราทำแบบนี้นะคะ บอนสีของเราเนี่ยก็จะออกมาแตกกอได้สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ และสูตรนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถทำอาทิตย์ละครั้งได้นะคะ แบบนี้อาทิตย์ละครั้งนะคะ และเพื่อนๆก็จะได้บอนสีที่ออกมาสวยนะคะ แล้วก็จะแทงหลอดขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะคะ แทงหลอดขึ้นมาใหม่อย่างเช่นต้นนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยก็ทำไว้แล้วนะคะ เนี่ย ต้นนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ ต้นนี้นะคะ แทงหลอดขึ้นมาเพียบเลยค่ะ แค่ทำแบบนี้เองนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะกำลังขึ้นมาเพียบเลยอะ หน่อเยอะมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ปกติก็คือใบไหม้นะคะ แต่ช่วงนี้ฝนตกก็เลยต้องเอามาตากฝน เพราะฉะนั้นใครที่อยากให้บอนสีออกมาสวยนะคะ ลองทำดูนะคะ และมาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เนี่ยทำไว้ก่อนหน้านั้นอีกนะคะ เขาก็จะออกสีมาสวยมากๆเหมือนกันนะคะ นี่แหละค่ะ ต้นนี้ก็คือ ทำไว้ก่อนไม่นานแล้วนะคะ เขาก็เลยสวยนะคะ นะคะ นี่แหละค่ะ แล้วต้นนี้นะคะ เนี่ยเพิ่งทำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ แต่ก่อนหน้านี้ก็คือทำไว้ก่อนรอบนึงแล้วนะคะ เขาก็เริ่มจะ สวยแล้วนะคะ แต่คนละพันธุ์กันแค่นั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะให้บอนสีของเราเนี่ย แตกหน่อไวนะคะ แล้วก็กัน หนอนเพลี้ยหรือว่า รากเน่าโคนเน่านะคะ ลองทำแบบนี้ดูนะคะ จะทำให้บอนสีของเพื่อนๆกลับมาสวยปิ๊งเหมือนเดิมนะคะ ไม่เชื่อก็ลองดูนะคะ เพราะว่าวิธีนี้คือง่ายมาก แค่เปลือกไข่กับผงชูรสนะคะนำมาโรยนะคะ เขาก็จะสวยแล้วนะคะ แล้วยังกันเพลี้ยกันอะไรได้เยอะด้วยนะคะ สูตรนี้ทำง่ายนะคะสำหรับคนที่รักบอนสีอยู่นะคะ และก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็กดติดตามกันเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่ช่องวันนำมาแนะนำกันนะคะ ก็มีหลากหลาย แบบนะคะ ดูต้นนี้ก็สวยนะคะ แต่ว่าอีกสูตรหนึ่งนะคะ ใครที่ติดตามเอาไว้แล้วก็จะมาแนะนำนะคะว่า สูตรไหนดียังไงนะคะ ทำยังไงให้ออกมาสวยนะคะ ก็เดี๋ยวจะ ทำให้เพื่อนๆดูนะคะสำหรับคลิปนี้กุหลาบแดงหรือช่องวันล้านวิวก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ก็มีหลากหลายนะคะสำหรับคนที่รักต้นไม้แล้วจะมาบอกกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามรับชมและยังมีคลิปดีๆภายในช่องนี้อีกมากมายนะคะ ให้ท่านได้เลือกรับชมแล้วก็นำไปอ่า เลี้ยงบอนสีให้ได้ออกมาสวยกันนะคะ หรือไม้ประดับหลายชนิดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ